ชายวัยหกสิบปีชาวแคนาดาเดินลงบันไดไม้เก่าในบ้านเงียบ เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนท่ามกลางความว่างเปล่าในห้องนั่งเล่น กลิ่นกาแฟเย็นชืดค้างบนโต๊ะไม้ทำให้บรรยากาศขมขื่น สายตาของเขาจ้องไปยังกรอบรูปแต่งงานที่แขวนบนผนัง หญิงสาวอินเดียในชุดเจ้าสาวยิ้มหวานอยู่เคียงข้างเขา แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวอย่างไม่สบายใจ มันไม่ใช่รอยยิ้มของรักแท้แต่มันเหมือนรอยยิ้มของความลับ ลมหายใจของเขาหนักและช้าลงราวกับกดทับด้วยความสงสัย เสียงรถบนถนนวินิเพกดังลอดผ่านหน้าต่างมาพร้อมหิมะเบา เมืองเงียบและหนาวเหน็บตัดผ่านหัวใจที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาจำได้ว่าพบเธอครั้งแรกที่ร้านอาหารอินเดียกลางเมือง เธอยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความฝัน เธอพูดถึงชีวิตที่ดีกว่าความหวัง และครอบครัวที่รออยู่บ้านเกิด เขารู้สึกว่าตนเองได้พบความอบอุ่นที่หายไปนานหลายปี เขาพาเธอเดินตามถนนที่เต็มไปด้วยไฟนีออนสว่างวาบในยามค่ำ มือของเธอเย็นแต่เสียงหัวเราะทำให้เขาเชื่อว่าเธอจริงใจ ทุกคืนเขากลับมาพร้อมกลิ่นเครื่องเทศ และเสียงเพลงอินเดียแผ่วเบา ความรักดูเหมือนเรื่องจริง แต่ในใจเขามีเงาของความกลัวซ่อนอยู่ ความต่างของวัยและวัฒนธรรมเริ่มชัดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เขาพยายามละเลยแต่สายตาของเธอเริ่มมองไปไกลกว่าที่บ้าน เธอพูดถึงใบอนุญาตถาวรพูดถึงอนาคตในแคนาดาอย่างไม่หยุด เขาหัวเราะเบาๆและบอกว่าเขาพร้อมจะช่วยทุกอย่าง แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกใช้เป็นบันไดขึ้นสู่บางสิ่ง คืนหนึ่งเขากลับบ้านช้าพร้อมหิมะที่ติดตามเสื้อโค้ทหนา บ้านมืดเงียบแต่เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกจากโทรศัพท์ในห้องนอน เขาเปิดประตูเข้าไปและเห็นเธอยิ้มอยู่กับข้อความลึกลับ เขาไม่ได้ถามแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความระแวง ในครัวกลิ่นแกงกะหรี่ยังคงค้างแต่ไม่มีความอบอุ่นเหมือนก่อน เธอวางจานช้าๆและพูดว่าเหนื่อยจากการทำงานทั้งวัน เขาพยักหน้าแต่ใจเขารู้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง คืนถัดมาเขาแอบตรวจโทรศัพท์ของเธอในความมืดเงียบ ข้อความภาษาอินเดียเรียงยาว พร้อมรูปหัวใจสีแดงหลายดวง มือของเขาสั่นร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกแช่แข็งในพายุหิมะ เขาอ่านข้อความซ้ำๆที่พูดถึงความรักและการรอคอย ชื่อผู้ชายอินเดียปรากฏอยู่ในแต่ละประโยคอย่างชัดเจน หัวใจของเขาแตกเป็นเสียงเสียงเต้นดังเหมือนกลองในหู เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้แข็งเสียงเอียดดังท่ามกลางความมืด น้ำตาเขาไหลแต่โกรธมากกว่าที่เสียใจ ภาพทุกคืนที่เธอยิ้มภาพทุกคำสัญญากลายเป็นภาพลวงตา เขาคิดถึงวันที่เซ็นเอกสารการแต่งงานในสำนักงานเล็กๆ เจ้าหน้าที่อพยพยิ้มและบอกว่านี่คือชีวิตใหม่สำหรับเธอ แต่สำหรับเขามันคือการเริ่มต้นของฝันร้ายที่เขาไม่รู้ตัว เสียงลมหนาวพัดเข้ามาทางหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท เขาลุกขึ้นและเดินวนในห้องเหมือนสัตว์ที่ติดกรง เธอยังคงนอนอยู่ในห้องนอนโดยไม่รู้ว่าความจริงถูกเปิดเผยแล้ว เขาเอามือกุมศีรษะพยายามหาคำตอบว่าทำไมต้องเป็นเขา ความรักถูกแลกเปลี่ยนเป็นเอกสารและสัญชาติ เขาไม่ใช่สามีสำหรับเธอเขาเป็นแค่บัตรผ่านไปสู่ชีวิตใหม่ ในกระจกเงามัวเขาเห็นใบหน้าของตนเองซีดเคร่งเครียด ริ้วรอยลึกเผยให้เห็นความแก่ชรา และความสิ้นหวังที่สะสม เขาไม่รู้ว่าความโกรธหรือความเศร้าใดที่แรงกว่ากัน เสียงหัวใจยังดังรัวเหมือนนาฬิกาที่นับถอยหลัง เขายกแก้ววิสกี้ขึ้นจิบแต่รสขมเหมือนยาพิษ ทุกการกลืนน้ำลายเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แสงไฟริมถนนลอดผ่านม่านผ้ามัวมัวเหมือนภาพฝันร้าย เขานึกถึงเธอที่เคยพูดว่าอยากมีครอบครัวอบอุ่นในเมืองนี้ แต่ตอนนี้คำพูดเหล่านั้นกลับเหมือนการโกหกที่คมเหมือนมีด เขาเดินไปเปิดลิ้นชักไม้เสียงเลื่อนดังแหลมเสียดแทงหู ข้างในมีซองจดหมายเก่าที่เธอเขียนขอบคุณตอนเพิ่งแต่งงาน ข้อความเต็มไปด้วยคำหวานและสัญญาว่าจะรักตลอดไป เขากำมันแน่นจนกระดาษยับและขาดเป็นชิ้นเล็กๆ ความเจ็บปวดกลายเป็นประกายโกรธที่ลุกไหม้ภายใน ดวงตาของเขาแข็งกร้าวและเย็นชาเหมือนน้ำแข็งในถนนกลางคืน เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไปแต่รู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ เรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความรักกำลังแปรเปลี่ยนเป็นฝันร้าย และในเงามืดที่คลุมเมืองวินิเพกความจริงอันโหดร้ายเพิ่งเริ่มต้น เช้าวันใหม่มาพร้อมกับแสงอาทิตย์จางๆที่ลอดผ่านม่านหน้าต่าง ชายชาวแคนาดานั่งเงียบอยู่ที่โต๊ะไม้ในครัว ถ้วยกาแฟอุ่นในมือสั่นไหวเหมือนหัวใจที่ไม่มั่นคง กลิ่นขมของกาแฟตัดกับความว่างเปล่าในบรรยากาศ หญิงสาวเดินออกมาจากห้องนอนพร้อมผมยาวสลวยและรอยยิ้มจาง เธอพูดทักทายสั้นๆแต่ไม่สบตาเหมือนเคยทำ เขามองตามเธออย่างเงียบงันเหมือนกำลังอ่านความลับในดวงตา เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดพิมพ์ข้อความเร็วราวกับซ่อนอะไรบางอย่าง เสียงกดแป้นพิมพ์เล็กๆทำให้หัวใจเขาบีบแน่นขึ้นทุกวินาที เขาจำได้ชัดว่าข้อความเมื่อคืนยังฝังลึกในความทรงจำ คำว่าคิดถึงจากชายแปลกหน้าเหมือนกรงเล็บบาดลึกในจิตใจ เขาอยากถามออกไปตรงๆแต่ลิ้นแข็งราวกับถูกผูกไว้ มือเขากำถ้วยแน่นจนได้ยินเสียงกระเบื้องแตกร้าว เธอหันมาและยิ้มบางๆราวกับไม่รู้ความลับถูกเปิดเผย เขาพยักหน้าช้าๆพยายามกลืนความโกรธลงคอเหมือนยาพิษ เสียงลมหนาวพัดผ่านกระจกทำให้บรรยากาศในครัวตึงเครียด เธอพูดว่าออกไปทำงานแต่สายตากวาดมองรอบห้องอย่างระแวง เขาแอบสังเกตมือของเธอสั่นเล็กน้อยเหมือนปิดบังบางสิ่ง เมื่อประตูบ้านปิดลงความเงียบหนักอึ้งก็ปกคลุมอีกครั้ง เขาเดินไปที่กระเป๋าถือของเธอซึ่งวางอยู่บนเก้าอี้ มือเขาสั่นเมื่อเปิดซิปออกและค้นหาข้างใน ซองเอกสารบางอย่างถูกซ่อนอยู่ใต้เสื้อผ้าชั้นใน เขาหยิบออกมาและพบเอกสารการยื่นถาวรกับชื่อผู้ชายอีกคน ดวงตาเขาเบิกกว้างเลือดในกายเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งกลางถนน เอกสารระบุรายละเอียดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ชื่อชายคนนั้นปรากฏเคียงข้างเธอในช่องคู่สมรส เขาแทบหายใจไม่ออกเหมือนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกเหมือนตอกย้ำความจริงโหดร้าย เขากำกระดาษแน่นจนมันยับ และมือเต็มไปด้วยเหงื่อ ความจริงค่อยๆชัดเจนว่าเธอใช้เขาเพื่อบรรลุเป้าหมาย ทุกคำพูดหวานคือการปั้นแต่งทุกสัมผัสคือกับดัก เขาเดินไปเปิดหน้าต่างกลิ่นอากาศหนาวไหลเข้ามาปะทะหน้า เสียงรถวิ่งผ่านทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกภายนอกไม่รู้เรื่องนี้เลย ขณะที่เขาจ้องออกไปเขาเห็นเงาผู้หญิงอินเดียยืนฝั่งตรงข้ามถนน เธอสวมเสื้อกันหนาวสีแดงและมองมาที่บ้านอย่างจ้องจับผิด หัวใจเขาสะดุ้งร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยสายตานั้น เขาหันกลับเข้าบ้านทันทีและรีบปิดม่านหนาแน่น มือสั่นจนจับผ้าม่านไม่มั่นเสียงโลหะเกี่ยวดังสะท้อน เขาเริ่มสงสัยว่าเธอไม่เพียงแค่โกหกแต่มีเครือข่ายเบื้องหลัง บ้านที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นกรงขังของความลับและการหลอกลวง เขาเปิดลิ้นชักห้องทำงานและหยิบสมุดบันทึกเก่าออกมา เขาเริ่มเขียนทุกสิ่งที่พบเหมือนนักสืบที่รวบรวมหลักฐาน ทุกคำจดเต็มไปด้วยโกรธและเจ็บปวดที่เขาไม่อาจเก็บกดได้ เสียงประตูเปิดกระทันหันทำให้เขาสะดุ้งและซ่อนเอกสารทันที เธอกลับมาเร็วกว่าที่บอกใบหน้ามีเหงื่อคล้ายเพิ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่าง เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอส่ายหัวแล้วเดินเข้าห้องน้ำ เสียงน้ำไหลแรงเหมือนพยายามลบอะไรออกจากร่างกาย เขาเดินไปยืนหน้าประตูและฟังหัวใจตัวเองเต้นดัง ภาพเอกสารและหญิงปริศนานอกบ้านยังชัดเจนในหัว เมื่อเธอออกมาเธอยิ้มอ่อนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขามองเห็นรอยแดงเล็กๆบนข้อมือเธอเหมือนถูกจับแรงๆ เขาไม่ถามแต่ความเงียบของเขาหนักกว่าคำพูดใดๆ คืนนั้นหิมะตกหนักปกคลุมเมืองทั้งเมืองจนขาวโพลน ไฟถนนสว่างวูบวาบสะท้อนเงาผ่านผ้าม่านบ้านเขา เธอนั่งพิมพ์โทรศัพท์ในห้องนั่งเล่นจนเกือบตีสอง เขาเดินออกมาจากห้องนอนและถามว่าเธอคุยกับใคร เธอสะดุ้งเล็กน้อยก่อนตอบว่าเพื่อนเก่าจากบ้านเกิด แต่เสียงสั่นของเธอเผยให้เห็นความจริงที่เธอปิดไม่มิด เขานั่งลงตรงข้ามเธอและจ้องตาโดยไม่พูดสักคำ เธอหลบตาเหมือนคนที่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดใกล้ถูกเปิดโปง ในเงียบงันเสียงนาฬิกาดังเหมือนตอกตะปูลงโลง เขารู้ว่าความรักนี้ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกวินาทีคือการนับถอยหลังสู่บางสิ่งที่เลวร้ายกว่าความจริง เธอลุกขึ้นและเดินเข้าห้องนอนทิ้งเขาไว้ท่ามกลางความเงียบ เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เย็นเฉียบร่างกายสั่นสะท้าน ความมืดในบ้านคืนนั้นหนักจนแทบหายใจไม่ออก และในความมืดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆราวกับไม่ใช่เสียงของเธอ เสียงนั้นมาจากโทรศัพท์ที่เธอลืมทิ้งไว้บนโต๊ะ เขาหยิบขึ้นมาและอ่านข้อความล่าสุดที่เพิ่งถูกส่ง คำว่าเขาเริ่มสงสัยแล้วปรากฏอยู่ในหน้าจอสว่างวาบ หัวใจเขากระแทกแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกทันที และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าเกมที่เธอเล่นไม่ได้เล่นคนเดียว ไฟถนนยังส่องลอดม่านเข้ามาเป็นลายเส้นสีส้มบนผนัง ชายชาวแคนาดานั่งกอดอกแน่นเหมือนพยายามกดความโกรธลงไป โทรศัพท์ในมือยังคงเปิดข้อความเขาเริ่มสงสัยแล้ว เสียงหัวใจเขาดังก้องเหมือนกลองรัวอยู่ในหูทั้งสองข้าง ทุกคำคือมีดที่บาดลึกจนแทบหายใจไม่ออก เขามองไปที่ห้องนอนซึ่งประตูปิดสนิทและไฟดับแล้ว เธออาจนอนอยู่แต่เขารู้ว่าความจริงไม่ได้หลับไปด้วย ในความเงียบเขาเดินช้าๆไปยืนหน้าประตูห้องนอน มือสั่นค้างอยู่ที่ลูกบิดแต่เขาไม่กล้าเปิด เสียงฝีเท้าเล็กๆขยับอยู่ข้างในเหมือนใครบางคนกำลังคุยเบาๆ เขาก้มลงเอาหูแนบกับบานประตูไม้เก่า เสียงกระซิบภาษาที่เขาไม่เข้าใจลอดออกมาเป็นจังหวะ เขารู้ทันทีว่าเธอกำลังโทรศัพท์หาคนที่อยู่ในเงามืด เขาเดินถอยออกมาและรีบกลับไปนั่งลงบนเก้าอี้ มือกำโทรศัพท์แน่นเหมือนจับอาวุธร้ายแรงที่เพิ่งค้นพบ กลิ่นหิมะเปียกที่ติดเสื้อโค้ทยังคงค้างอยู่ในอากาศ บ้านที่เคยอบอุ่นตอนนี้เหมือนหลุมฝังศพของความลับ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอทำอาหารเช้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไข่ทอดบนกระทะดังเสียงซู่ซ่าแต่ไร้ความสุข เขานั่งจ้องเธออย่างเย็นชาเหมือนนักโทษรอคำตัดสิน เธอยิ้มจางๆและถามว่าอยากดื่มชาหรือกาแฟ เขาตอบเพียงสั้นๆเสียงแข็งเหมือนน้ำแข็งที่แตกออกจากผนัง เธอก้มหน้าลงและรีบเก็บถ้วยชามโดยไม่สบตา ความตึงเครียดหนาแน่นจนแทบหันออกมาเป็นชิ้นได้ เมื่อเธอออกจากบ้านเขารีบค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมทันที เขาเปิดคอมพิวเตอร์ของเธอที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทำงาน ในไฟล์อีเมลเขาพบข้อความติดต่อกับชายชาวอินเดียหลายฉบับ คำพูดเต็มไปด้วยแผนการเรื่องเอกสารและการโอนเงิน เขาอ่านช้าๆเหงื่อไหลซึมออกมาจากขมับทั้งสองด้าน ทุกตัวอักษรเหมือนฟันเลื่อยที่กัดกินหัวใจของเขา เขาเลื่อนลงไปเรื่อยๆและพบไฟล์รูปถ่ายคู่กับชายคนนั้น รูปถ่ายในเมืองอินเดียแสงแดดแรงแต่รอยยิ้มของเธอสดใส รอยยิ้มที่เขาไม่เคยได้รับจากเธอเลยสักครั้ง เขาทุบโต๊ะไม้ดังสนั่นเสียงสะท้อนก้องไปทั่วบ้านเงียบ รูปถ่ายร่วงลงพื้นเหมือนเศษแก้วแต่กระจายเต็มใจเขา ตอนค่ำเธอกลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมแปลกที่เขาไม่เคยรู้จัก เขาถามเธอตรงๆว่าใครคือชายในรูป เธอชะงักใบหน้าซีดลงทันทีเหมือนเลือดไหลออกจากร่าง เธอพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนและบอกว่าเป็นเพื่อนเก่า แต่สายตาของเธอหนีไปทางอื่นเหมือนเด็กที่ถูกจับผิด เขาลุกขึ้นยืนจนเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น เสียงนั้นทำให้เธอตกใจและถอยหลังไปติดผนังห้อง เธอบอกให้เขาใจเย็นแต่เสียงสั่นเหมือนคนใกล้สิ้นหวัง เขาก้าวเข้าไปใกล้และถามว่าฉันเป็นแค่เครื่องมือใช่ไหม เธอน้ำตาคลอแต่ริมฝีปากยังพยายามโกหกต่อ เขาจ้องเธอเหมือนนักล่าที่มองเหยื่อในมุมมืด บรรยากาศในบ้านหนาวเหน็บทั้งที่เตาผิงยังลุกไหม้ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนจะขอความช่วยเหลือ เขาตวัดมือคว้าเครื่องนั้นออกจากมือเธอทันที หน้าจอสว่างเผยข้อความที่ยังค้างอยู่ พรุ่งนี้จะจัดการทุกอย่างเขาไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป หัวใจเขากระแทกแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอเบิกตากว้างและรีบพุ่งเข้ามาแย่งโทรศัพท์กลับ ทั้งคู่ล้มลงบนพื้นไม้เสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วห้อง เขากำแขนเธอแน่นจนเธอร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด ในสายตาของเขามีทั้งความโกรธและความสิ้นหวังสับสน เธอร้องบอกว่าเขาเข้าใจผิดแต่เสียงนั้นไร้น้ำหนัก เขาตะโกนถามว่าทำไมต้องหลอกเขาตั้งแต่แรก น้ำตาเธอไหลพรากแต่ปากยังคงปฏิเสธไม่หยุด มือเขาสั่นจนไม่รู้ว่าเป็นเพราะโกรธหรือเสียใจ เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกเหมือนนับถอยหลังสู่จุดแตกหัก เขาปล่อยแขนเธอและลุกขึ้นหายใจหอบแรง เธอรีบวิ่งไปที่ประตูเหมือนพยายามหนีออกไป เขาคว้าข้อมือเธออีกครั้ง และกระชากกลับมาเต็มแรง เสียงร้องกรีดดังสะท้านเหมือนแทงเข้าไปกลางหัวใจเขา ในช่วงเสี้ยววินาที ความมืดมิดกลืนกินสติของเขา เขาเห็นเพียงภาพหญิงสาวที่โกหกและทำลายชีวิตเขา เสียงลมหนาวนอกบ้านโหมกระหน่ำจนหน้าต่างสั่นระรัว ร่างทั้งสองยังคงยื้อแย่งกันกลางห้องนั่งเล่นว่างเปล่า เขารู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนเร็ว และไม่มีทางหยุดได้ ความจริงความโกหกและความโกรธปะทะกันจนไม่เหลือที่ว่าง ในดวงตาของเขามีเพียงแสงไฟสว่างวาบจากเตาผิง มันสะท้อนเหมือนเปลวเพลิงที่พร้อมเผาผลาญทุกอย่างรอบตัว เธอกรีดร้องสุดเสียงเสียงแตกสลายท่ามกลางความหนาวเหน็บ และในเสียงกรีดร้องนั้นเขารู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เพราะคืนนี้ไม่ใช่เพียงความลับที่ถูกเปิดโปง แต่มันคือค่ำคืนที่ความตายเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกลมหายใจ เสียงกรีดร้องของเธอยังสะท้อนก้องในหัวเหมือนเสียงแตกของแก้ว ชายชาวแคนาดากำแขนเธอแน่นจนเลือดไม่ไหลเวียน เธอดิ้นสุดแรงน้ำตาไหลพรากเต็มแก้มซีด ไฟจากเตาผิงสะท้อนแววตาเขาเป็นสีแดงวาว เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังกลบเสียงลมหนาวภายนอก เขารู้ว่าทุกสิ่งถึงทางตันไม่มีทางถอยกลับได้อีก มือของเขาสั่นแต่แรงกดกลับแน่นขึ้นเรื่อยๆ เสียงหายใจของเธอขาดห้วงเหมือนเทียนใกล้ดับ เธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เขาโน้มตัวลงใกล้เพื่อฟังเป็นครั้งสุดท้าย คำพูดที่เล็ดลอดออกมาคือ ฉันไม่ได้ทำคนเดียว ร่างเธออ่อนแรงลงในอ้อมแขนเขาช้าๆ เสียงเงียบงันเข้ามาแทนที่เหลือเพียงไฟที่แตกเปรี้ยในเตาผิง เขาปล่อยร่างเธอลงบนพื้นไม้แข็งอย่างช้าๆ เสียงกระแทกก้องเหมือนคำตัดสินที่ปิดตายทุกความหวัง เขายืนมองร่างไร้ลมหายใจด้วยความว่างเปล่า กลิ่นเลือดจางๆผสมกับกลิ่นไม้ไหม้ลอยอยู่ในอากาศ ความโกรธที่เคยท่วมท้นกลับกลายเป็นความเงียบที่น่าสะพรึง เขาก้าวถอยหลังมือเปื้อนรอยแดงสั่นไหวไม่หยุด ในหัวเต็มไปด้วยคำพูดสุดท้ายที่ก้องซ้ำ ฉันไม่ได้ทำคนเดียว ทำให้หัวใจเขาหนักยิ่งกว่าเดิม ใครอีกคนที่อยู่เบื้องหลังการหลอกลวงทั้งหมดนี้ เขามองไปที่โทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้น หน้าจอยังสว่างพร้อมกับข้อความที่ยังค้างไว้ ชื่อผู้ส่งคือชายชาวอินเดียคนเดิมแต่ข้อความใหม่เพิ่งเข้ามา คืนนี้จบเรื่องได้หรือยังแสงหน้าจอสว่างแทงตาเขา เขาก้าวถอยหลังรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนคว้าง เสียงโทรศัพท์สั่นอีกครั้งทำให้เลือดในกายเย็นลงทันที เขาหยิบขึ้นมาและอ่านข้อความถัดไป อย่าลืมว่าเราเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา มือเขาแข็งค้างดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกตรึงด้วยความกลัว เขารีบวิ่งไปที่หน้าต่างและแง้มม่านออกเล็กน้อย เงามืดข้างถนนยังคงนิ่งเงียบแต่มีความผิดปกติบางอย่าง เขาเห็นแสงไฟบุหรี่สีส้มลุกวาบอยู่ไม่ไกล เหมือนใครบางคนยืนเฝ้าบ้านเขาตลอดทั้งคืน เขาปิดม่านทันทีหัวใจเต้นแรงจนแทบขาดออกเป็นเสียง บ้านทั้งหลังไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป เขาหันกลับไปมองร่างหญิงสาวที่นอนแน่นิ่ง สายตาว่างเปล่าของเธอจ้องเพดานเหมือนจะบอกความลับต่อ เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรกับศพตรงหน้า เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกเหมือนตอกย้ำเวลาแห่งหายนะ เขาลากร่างเธอไปที่ห้องใต้ดินเสียงครืดดังสะท้อนตลอดทาง บันไดไม้เก่าลั่นเอียดทุกก้าวเหมือนประณามการกระทำของเขา ในห้องใต้ดินอับชื้นกลิ่นฝุ่นและเหล็กเก่าทำให้หายใจติดขัด เขาวางร่างเธอลงบนพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบ เหงื่อไหลท่วมทั่วร่างจนเสื้อเปียกชุ่ม เขาปิดไฟและยืนอยู่ในความมืดที่เงียบงัน แต่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งราวกับตามหลอกหลอน เขาหยิบมันขึ้นมาและอ่านข้อความที่เพิ่งส่งมาใหม่ เรารู้ว่าเธอตายแล้วตอนนี้ถึงตาเขาบ้าง หัวใจเขาชะงักเหงื่อเย็นไหลลงแผ่นหลังจนสั่นสะท้าน ข้อความนี้ไม่ใช่เพียงการขู่แต่มันคือคำสั่ง เขาถอยหลังจนชนกำแพงรู้สึกเหมือนถูกขังในกรงมืด ใครคือเราที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ เขาเริ่มเห็นเงามืดเคลื่อนไหวผ่านช่องเล็กของหน้าต่างใต้ดิน เสียงก้าวเท้าเบาๆเดินผ่านเหนือพื้นบ้าน เหมือนมีใครบางคนกำลังตรวจสอบว่าเขาทำงานเสร็จหรือยัง เขาปิดปากตัวเองแน่นกลัวแม้แต่เสียงหายใจเล็ดลอด ในหัวมีเพียงคำถามว่าทุกอย่างเป็นแผนการอะไร เขาเป็นแค่เหยื่อหรือเขากลายเป็นหุ่นเชิดในเกมนรกนี้ เสียงฝีเท้าค่อยๆหายไปทิ้งไว้เพียงความเงียบหนักอึ้ง เขาทรุดตัวลงกับพื้นข้อมือยังสั่นไม่หยุด โทรศัพท์สั่นอีกครั้งข้อความใหม่ปรากฏขึ้น พรุ่งนี้จะมีคนมาเก็บงานให้อย่าพยายามหนี ดวงตาเขาสั่นระริกเหมือนคนใกล้เสียสติ เขารู้แล้วว่าความตายไม่ได้จบที่เธอ แต่มันกำลังมุ่งตรงมาที่ตัวเขา บ้านที่เขาสร้างด้วยความรักได้กลายเป็นกับดักของปีศาจ และในความมืดของห้องใต้ดินนั้น เขาเข้าใจความจริงทั้งหมด เขาไม่ได้เพียงฆ่าภรรยาที่หลอกลวง แต่เขากำลังติดอยู่ในเกมฆาตกรรมที่ใหญ่กว่าเขาจะจินตนาการ